นิ้ง
หึ
นุกชวนเล่นอะไรอย่างได้ไหม
เล่นอะไรอ่ะ
เนี่ยไง ไม่ได้เตรียมนะแต่แบบของมันอยู่ตรงนี้แล้วนะแต่แบบเดี๋ยวบอกก่อนดีกว่าตอนนี้คือใน Free Fire เนี่ยเกมที่นุกเล่นเนี่ยมันมีหมัดใหม่มาเป็นหมัดซัดโบเยอร์อะไรไม่รู้อย่างเป็นหมัดประกายสีทองนี่เห็นไหมสวยนะมันเท่นะไม่ได้เล่นกันนิ้งนานเราก็มาแข่งกันเนี่ยไอ้สุ่มห้าครั้งใช่ไหมอ่าถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้สีทองนะใครสุ่มได้เหรียญทองเนี่ยก็ได้มาหมุนวงล้ออ่าวงล้อลงโทษอีกฝ่ายหนึ่งโอเคไหมโอเคนะ
อืมอืม อืมอืม แต่ถ้าสมมุติว่าสุ่มไม่ได้ล่ะ
จุดไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้หมุนไงก็สลับกันไปโอเคไหม
ไม่ได้หมุน โอเคโอเคได้
นะแล้วก็เออต้องบอกนิ้งก่อนว่าแบบวงล้อนุกแบบมันกระทันหันเนี่ยตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยทำไม่ทันนะครับผมก็
ก็เลยเอาอันที่เคยถ่ายมา
เออ อันนี้คืออ่าอ่า <laughs> อันเก่านะเอามาถ่ายมาเล่นก่อนแต่เราสลับกันแบบนี้มีน้องๆคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เล่นแบบตบแล้วก็จูบเข้าใจไหม
มีอยู่สองอย่าง
มีสองอย่างตบกับจูบโอเคไหม
แล้วในนี้มันมีไหมล่ะ
ไม่มันไม่มีแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไงถ้าเกิดว่าปั๊บเลื่อน
อ๋อสีชมพูเข้มกับชมพูอ่อน
อ่า ใช่ใช่ถ้าเกิดเป็นชมพูอ่อนแปลว่าจูบถ้าชมพูเข้มแปลว่าตบจูบได้ใช่ไหมเนี่ย
โอเค เป็นตบได้ได้ ได้
เออ
มา
มา
ใครจะเริ่มก่อน
เป่าให้ชุ่มเหมือนเดิมหนึ่ง
อ่าน้อยออก
สอง
หนูก็ออกเช้าไหม
ไม่ช้าดูกล้องได้
สามรอบสามรอบสามรอบมา
<laughs> มันจะเสียเวลาเป่าให้ชุ่มไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้สามรอบ
โอ้ยเอามาหนึ่งสองสาม
อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วนะอันนี้เราตัดสิน
อ่า อันนี้รอบสุดท้ายนะ อ่าหนึ่งสองสาม สามสาม
อันไหน
ห้าอ่าอ่าถ้าไม่ได้เออถ้าไม่ได้ก็ไม่หมุนโอเค
ห้าครั้ง ก็ไม่ได้หมุน โอเค
อ่าสุ่มไปครั้งแรกกดไม่ต้องถามเลยไม่ต้องถามเออ
ไม่ต้องถามอีก
มาถามเยอะอ่าอันนี้เป็นเลื่อนเนี่ยเอ้ยเอ้ยอย่ามีได้มีเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไปแล้วนะ
มัน <laughs> อ่าทุกคนครับตามกติกานะฮะก็คือถ้าสีเข้มนะไอตัวหนังสือไม่ต้องสนใจนะสีเข้มคือตบ
อืม อืม
อ่อนคือโดนจูบโอเคไหม
ได้
นะเริ่ม อ่า <laughs> อ่อนเพื่อน อ่อนดิ
อ๋อ แล้วอันนี้ก็ตรงคำว่าเซ็กด้วยนะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเราเปลี่ยนอ่านตัวหนังสือดิ
ไม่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 
<laughs> นะ ได้จริงๆนะจูบจริงนะไม่มีมุมกล้องนะ โอเคนะไม่เอาไม่เอาไม่มุมกล้องดิโอ้
ทำไมอ่ะ
มันคนเราใช่ไหมทุกคนครับทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้เขาก็กดไลค์แล้ว
เดี๋ยวคลิปจะบิน
ไม่เราไม่ได้ทำอะไรกันนี่เกินเลยเราแค่แบบเราเป็นแฟนกันนะมันก็จูบกันได้ใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยให้ความรักกันเข้าใจไหม
จุบค้างได้ไหม
คาง
อืม
คุณคางหรือผมคาง
ไม่ จูบตรงคาง
เอาไม่เอาดิไม่เอาค้างดิไม่เอาค้างดิ
มามาก็ได้ก็ได้
เออโอเคมาผมจูบเองคุณนี่เอามือขึ้นมาเลย
อะไรฉันชนะฉันก็ต้องจูบสิ
ไม่โดนผมจูบยังยังไงก็โดนผมจูบแต่เนี้ยคือผมโดนคุณตบอย่างเดียวถ้าเกิดผมเปิดได้ผมก็โดนคุณตบ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่ผมจะไปตบคุณผมไปตบคุณได้ยังไง
อืมอ๋อ ได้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 
ใช่ไหม มา
เฮ้ยดีดี
<laughs> คุณเนี่ยอยู่ดีๆดิคุณอยากดันหัวก็ดิคุณก็มาตามผมดิ
อ่า
อ่ะอ่ะเอานะ
<laughs>
<laughs> จูบแล้วนะ <laughs> เอ้ยอย่าหันหลังดีดิ
อ่า
นิ้งอย่าหันหลังหนีดิมึงอยู่ตรงๆอย่าหันหลังหนีมา
ก็มันขำอ่ะไม่เคยทำอะไรแบบนี้อ่ะ
อย่าขำอย่าขำ
ดูดิเหงื่อมือกู
เฮ้ย
ออกหมดแล้วเนี่ย
อย่าขำอย่าขำดูดิเอานะ
<laughs>
นิ้ง
อ่า
อ่ะ เออโอเคโอเค อ่ะต่อต่อต่อตามผมนะตามผมนะ
อ่าตอน เออ
ปั๊บสีทองมาไหนเพื่อนไม่เกรียนเลย เนี่ยดูดิครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
พี่ผมมันไม่ได้อ่ะ แล้วดูทีนิ้งโถไอจีเอ็ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันก็อยู่เสียงห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม มันก็เสียงห้าสิบห้าสิบอยู่แล้ว
ใครจะได้เปรียบ
เออ เออมาใครได้เปรียบเสียเปรียบมาเนี่ยสรุปแล้วใครหมุนก็คือ
เนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรเลย ก็แค่ อาจจะแป๊บแป๊บอ้าว
โดนตบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถนัดซ้ายนี่หว่า มึงถนัดซ้ายนี่หว่ากูลืม
อ่าได้เลย
อังขวาอังขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าหาวเยอะดิ
อ่าอย่าหาว
นิดเดียว เออนิดเดียวแค่นี้
พูดไทยทุกคำสัตว์เมืองได้ไง <laughs> มึงก็อย่าหาวสิ
ขอไปแลดโมงเนี่ยเอาละแค่นี้แค่นี้
มา เออมือนี้
โอ้โห
เอาตอนนุก
ไม่ได้นี่เดี๋ยวตอนตูจูบก่อน
ตอนตูจูบ
<laughs> หมาเพื่อนสีทองให้ผมได้หมุน
กากอ่ะกาก เนี่ยถ้านุกเป่ายิงชุมเป่ายิงชุมชนะจะได้ พูดไม่ถูกกันแต่
มันดึกนะทุกคนครับให้อภัยพวกผมด้วยนะฮะมันดึกแล้วนะ
ง่วง
เออมันดึกนะ
ถ้านุกเป่ายิ่งชุมชนะ นุกก็จะได้
อ่ะ
นุกก็จะได้หมุน
โอเคต่อเลย มันดึกนะทุกคนครับ
เอาไม่ได้
<laughs> เอาไม่ได้ว่ะเออเริ่มได้ยากแล้วว่ะเจมที่ผมเออผมโอ้โห
ไม่ได้
มาโลอุ้ยอุ้ยใกล้มาแล้วว่ะ
กาก
ใกล้มาแล้วว่ะตอนนี้เราเสียไปเท่าไหร่แล้วทุกคนครับใครใครใครจำได้คอมเมนต์บอกด้วยนะเดี๋ยวแจกบัตรเป็นชื่อให้คนที่ตอบถูกเลยอ่ะคนแรกนะมานะปั๊บ
กาก ไม่ได้ ไม่ได้
ยากแล้วเนี่ยยากแล้วเนี่ยเม็ดที่สามเนี่ย จี เอ็ม อุ้ยโอ้โหมาตอนนี้ตลอดเลยอ่าอ่าอ่าหมุนดิผมผมตอนนี้ผมแบบเขาเรียกว่าผมรู้แล้วว่าสุดท้ายใครหมุนก็
เหมือนกัน
มัน <laughs> เหมือนกัน สุดท้ายแล้วใครหมุนก็เหมือนกันได้อะไร
เฮ้ย ตบ
เฮ้ยคุณเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ไม่
ผมไม่ได้ดูผมมัวจะดูในนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ กูว่าละ
ก็คุณไม่รอผมก่อนล่ะผมไม่ได้ดูทุกคนครับเห็นไหม
มึงอ่ะ ก็มึงบอกให้กูหมุนอ่ะมึงย้อนคลิปไปสิหมุนสิหมุนสิเนี่ย
ผมอัดดูผมจะย้อนยังไงล่ะ หมุนใหม่เอาใหม่เอาคนเราถ้าอันนี้คุณได้จริงใช่ไหมมันก็จริงอยู่แล้วคนเราตกน้ำไม่ไหลเออคนดีคนทำจริงมันตกน้ำไม่ไหล
มามามา พอหยุดพูดรำคาญ อ่ะ
ยัง
นี่ไม่ต้องกูได้อันนี้อยู่แล้วมึงไม่ต้อง
อะไรวะโอ้ย โอ้ย มึงให้กูตั้งตัวก่อน เกม ผมเหอะให้ผมได้หน่อยเถอะเออ
ไม่ได้
ได้ได้ผม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ต้องพูด
โถยเจียมไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเคโอ้จริงๆผมรู้เนี่ยมันได้นะใครเปิดได้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันได้
ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> อย่างน้อยเราได้ลุ้นเนี่ยแต่ผมอยากหมุนเองบ้างอ่ะตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่ได้หมุนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ วันนี้ไม่มีดวง
เออ
วันนี้ดวงไม่มี
มาหน่อยดิวะ จี เอ็ม เพื่อนโอ
ไม่ได้
้ อยากเกิดเม็ดสีนะเพื่อนนะ มาหน่อยมาโอ้โห
อะไรวะ
ไม่มาเลยว่ะมาเลยเพื่อนมาเลยมาแล้ว นี่หมุนแล้วเว้ยมา นี่นะนี่นะผมหมุนแล้วนะผมหมุนแล้วนะปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดอ่ะ
เมื่อกี้ของมึงก็เป็นแบบนี้แหละนี้ที่มึง
ไม่รู้ไม่รู้อันนั้นผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น มามามีคุณตบผมยังไงคุณตบผมสองทีนะ
ฮะ
<laughs> หาอะไรหาอะไร
จุบได้ครั้งเดียว
มาอยู่ดี มาอยู่ดีมา มา
อืมอยู่ดีๆ
คุณนะอยู่ดีๆดิตามผมอ่ะที่ผม
เดี๋ยวคลิปจะบิน
ผมทำอะไรไม่ทำอะไรมันเป็นการเขาเรียกว่าการให้ความรักมอบกำลังใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันสู้ๆนะทุกวันนี้เราเจอกันอะไรมาเยอะนะตั้งใจทำงานสู้ๆ เออสู้ๆนะเพื่อน
เฮ้ยใครเป็นเพื่อนมึง
<laughs> ไม่ให้กำลังใจไงเป็นการจูบให้กำลังใจไม่ใช่จูบทางนั้นนะเออมา
ไม่ได้
มา มาเอ้ยไม่ได้นะรีบสูบแล้วรีบสูบกำลังคึกเนี่ยเลยดิรีบสูบรีบสูบไม่ได้เหรอเพื่อนไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะมามามารีบสูบไว้ไม่ได้ไม่ได้เร็วเร็ว
ไม่ได้ เฮ้ยทำไมรีบกดวะ
รีบรีบแล้วต้องรีบแล้วเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยอันเนี้ยมันคือการเราใช้ของทั้งหมดในกระเป๋าที่เราสุ่มมาเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็สุ่มครั้งเดียวมันเท่ากับสามสิบสองครั้งเท่ากับกี่ครั้งเนี่ยห้าห้าสองสี่สามห้าสี่สิบห้ายี่ห้าหกสามสิบ
เอา
ห้าเจ็ดสามสิบห้าเอาหกครั้ง
เอาละ
ถ้าเกิดว่าคุณจะสุ่มครั้งเนี้ยเท่ากับโดนหกที เสี่ยงกันไหม
อันนี้ตานิ้งเหรอ
ไม่รู้อ่ะเอาไงดีวะอ่ะตานี้นั่นแหละ สุ่มไป
อ๋อทำไมนิ้งไม่ได้กดอ่ะ
เฮ้ย อ่ากดกดอ่ะ สามเท่ากับหกทีนะเว้ย โอ้โอ้ยได้เฉยเลยวะ
หนึ่งทีละ
ไม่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 ใช่หกทีก็คือนี่แหละคุณหมุนไปเลยเท่ากับครั้งเนี้ยถ้าเลื่อนลงมาจูบ
อ๋อโอเค
โดนหกที
ได้ได้ได้
ยาตกก็ตกหกทีโอเคนะ เพื่อนเอ้ย พอละจูบ เอาให้ช้ำกันไป เฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดหยุด
อะไร
มันจะช้ำกันทำไมไหมเนี่ย มามามาหกทีอันนี้คือเป็นการบอกรักให้กำลังใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราไม่ได้แบบจูบกันเพื่อแบบ เรื่องอะไรแบบนั้นเข้าใจไหม จูบกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะสู้ๆนะทำงานไว้หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก
ครบแล้ว
เอาเอาหกนี่ว่าโอ้ยกูจะเดียน
มึงแหละจะเรียนจะไหน
อ่ะดาวหกดาวหก เออจริงๆตอนนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราครบห้าเดือนแล้วนี่หว่าจบแล้ว
เอ้ยนิ้งขอกดอีกครั้งหนึ่ง
อ่าคุณอยากกดเฉยเลยคุณจะกดทำไมอ่ะมันเปลืองเปลืองเพชรผม
ไม่เผื่อได้อะจะได้ตก
โอเคนะทุกคนครับก็เราได้หมัดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ก็วันนี้ก็จบไปแล้วเอาแค่นี้แล้วกันนะทุกคนครับสารนิ่งช้ำไปหมดละ <laughs> เนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะและก็อย่าลืมนะวันนี้มีแจกบัตรเป็นชื่อด้วยนะทุกคนครับก็ดูมาถึงตอนนี้แล้วอย่าไม่ได้กดไลค์ต้องกดนะกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวแจกบัตรเป็นชื่อไปให้เลยนะครับผมก็ก็สวัสดีขอตัวลาก่อนนะผมสวัสดีครับไป
ไปไหน
เฮ้ยพอแล้วคลิปจบแล้วไปกินข้าวกินข้าวไป
โอ้ยไม่เอา
เฮ้ยกินข้าวไปไป อืม